การ์ตูน Lovely Sakura ตอนความฝันอันยิ่งใหญ่ของเชอรี่ อี พี ที่แปด
พ่อเช่าที่นี่ไว้เป็นบริษัทให้ลูกนะปัทมาเป็นยังไงบ้างถูกใจหรือเปล่าถ้ามันคับแคบเกินไปก็บอกได้นะ
ไม่แคบหรอกค่ะคุณพ่อ แค่นี้มันก็ใหญ่โตมากแล้วนะคะ
งั้นเหรองั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะลูกนะ
ค่ะ
ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นสถานที่ติดต่อและเป็นโต๊ะทำงานของพวกเสมียนเขาส่วนห้องกระจกเล็กๆที่เห็นนั่นก็จะเป็นห้องสำหรับผลิตสบู่ทีแรกพ่อก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันอาจจะแคบเกินไปหรือเปล่าแต่เห็นลูกถูกใจแบบนี้ก็ค่อยสบายใจหน่อย
หนูไม่ชอบใหญ่โตหรอกค่ะ เล็กๆแต่อบอุ่นน่ะดีกว่าเยอะเลย หนูขอเดินขึ้นไปดูข้างบนนะคะ
อ้าวตามสบายเลยลูกบริษัทนี้น่ะเป็นของลูกอยู่แล้ว
โห ตรงนี้เป็นชั้นลอยที่เป็นห้องประชุมสินะคะ ดูน่ารักดีค่ะ
ใช่จ้าส่วนเรื่องพนักงานพ่อก็จัดหามาให้ลูกแล้วนะสี่คนพอไหม
เกินความคาดหมายด้วยซ้ำค่ะคุณพ่อ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องทำมาหากินลูกไม่ได้เอาไปทำอะไรเหลวไหลสักหน่อย
จริงเหรอ พ่อของเธอเปิดบริษัทให้เธอแล้ว ใช่ มัดไหม ไหนๆ คุณพ่อก็ให้โอกาสฉันทั้งทีแบบนี้แล้ว ฉันจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดเลยล่ะ ดีใจด้วยนะเชอรี่ ฉันเชื่อมือเธออยู่แล้วล่ะเพื่อน ว่าแต่แล้วเรื่องข่าวที่มีคนใช้แล้วแพ้ล่ะ เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาแล้วล่ะ มีคนที่เขาใช้แล้วเขาเห็นผลออกมาแอนตี้กันเยอะ <laughs> เหรอ แสดงว่าคนที่เป็นต้นข่าวเนี่ย ตอนนี้โดนทัวร์ลงไปแล้วสินะ
ฮึทำดีใจไปเถอะ คอยดูสบู่สวีทโรสของฉันดีกว่า ชมพู เธอเป็นน้องพี่ จำไว้นะ เราต้องช่วยกัน ชมพูเห็นด้วยอยู่แล้วค่ะพี่ทอแสง ถ้ามันได้ดิบได้ดีไปมากกว่านี้ คุณพ่อต้องรักมันมากกว่าพวกเราแน่ พี่ทอแสงไม่ต้องห่วงนะคะ คุณแม่เตรียมเรื่องบริษัทไว้ให้แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัทมา หรือเรียกว่าเชอรี่ก็ได้ ขอฝากตัวกับพี่ๆทุกคนนะคะ
อุ้ยคุณน้องไม่ต้องโค้งคำนับอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
ไม่ได้หรอกค่ะ ถึงหนูจะเป็นเจ้านาย แต่หนูก็เป็นเด็กกว่า โห น้องเชอรี่น่ารักจังเลยนะคะ
นั่นสิคะ โชคดีจังได้มาทำงานกับคนแบบนี้ พี่น่ะ ชื่อเฟื่อง คนเสื้อชมพูเนี่ยชื่อป่าน ส่วนคนเสื้อเหลืองชื่อพึ่ง ส่วนนายคนนี้นายแมน แต่ว่าไม่แมนสมชื่อเลยสักนิด
จ้าแล้วยังไงล่ะคะยายชะนี
วันนี้แค่ให้พี่ๆทุกคนเขามาดูงานกันก่อน ส่วนวันเริ่มงานเป็นวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ค่อยโล่งใจหน่อยนะ ดูท่าทางเขาจะเป็นมิตรกันทุกคนเลย ยินดีด้วยนะ สาวน้อย เจ้าของบริษัทสบู่ พี่ก้าว อีกไม่นานเราก็จะเรียนจบแล้วนี่ จะได้มาบริหารที่นี่เต็มตัว เชิญด้านโน้นดีกว่าค่ะ วันนั้นพี่ต้องขอโทษด้วยนะ แต่พี่น่ะเป็นห่วงเชอรี่จริงๆ เพราะพี่เห็นตั้งแต่วันนั้นที่สอนอเชอรี่ก็ดูแปลกๆไป ไม่มีอะไรหรอกค่ะพี่ก้าว เรื่องวันนั้นน่ะ เชอรี่แค่ไม่อยากให้คุณพ่อต้องเป็นกังวลเท่านั้นล่ะค่ะ เคยมีคนบอกหรือเปล่าว่าเชอรี่โกหกไม่เก่งเลย เอาเถอะพี่จะไม่บังคับ วันไหนที่เราอยากจะเล่าก็ค่อยเล่าให้พี่ฟังก็แล้วกันนะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ก้าว แล้วก็ขอบคุณที่มาแสดงความยินดีให้หนูถึงที่นี่
ขอบคุณมากนะคะคุณสจี ที่นี่ใหญ่โตสมฐานะพวกเรามากเลย
ก็แน่ละจ้า ฉันน่ะ ซื้อต่อมาจากคุณหญิงตกอับคนหนึ่งน่ะ อ๋อ ได้ข่าวว่าเขาเป็นแม่ของผู้กองก้าวกวีด้วยนะ
จริงเหรอคะคุณพี่สจี แหม โลกมันช่างกลมจริงๆนะคะ
ลูกชายของเขาน่ะ ไม่รักดี ไม่ยอมบริหารบริษัทนี้ แม่ของเขาก็บริหารเองไม่ไหว ก็เลยส่งต่อมาให้ฉันนี่ไง ดังนั้นนะแม่ทอแสง อย่าทำให้ฉันผิดหวัง
ค่ะคุณสจี หนูจะทำให้ดี ให้สมกับที่คุณเมตตาหนู นี่นี่ทุกๆคน แม่ของฉันน่ะ เปิดบริษัทสบู่ให้พี่ทอแสงแล้วนะ ใช่จ้ะทุกคน แบรนด์สบู่สวีทโรสไม่รู้ว่าจะมาแซงทางโค้งคนแถวนี้หรือเปล่านะ
อยู่ๆ ก็มาเปิดบริษัทแข่งกับฉันแบบนี้ พวกนั้นเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เออ คุณแม่ครับ ผมมาเยี่ยม
ก้าวกวี แกน่ะเคยสนใจแม่ด้วยเหรอ
คุณแม่ครับ ผมขอร้อง อย่าค่อนแคะผมเลย คนเราเกิดมามีชีวิตครั้งเดียว ก็อยากจะทำตามฝันนะครับ
ทำตามฝันงั้นเหรอ แล้วบริษัทที่พ่อแกสร้างมาล่ะ เห็นไหมว่าแม่ต้องขายให้คนอื่นเขาไปแล้วน่ะ
คุณแม่ครับ ได้โปรดให้อภัยผมด้วยเถอะครับ
เอาเถอะก้าวกวี แกมีโอกาสแก้ตัวอยู่ได้อีกแค่เรื่องเดียวเท่านั้น แกขัดใจฉันเรื่องทำงานมาทีนึงแล้ว อย่าให้ฉันเห็นว่าแกขัดใจฉันเรื่องลูกสะใภ้อีก
โห หอมจัง นี่สบู่สูตรใหม่แล้วคะ น้องเชอรี่ ค่ะ แต่นี่น่ะยังเป็นสูตรธรรมดา จริงๆ แล้วหนูยังมีอีกหลายสูตรเลยนะคะ
โอ้โห อาซอปัทมาของเราเนี่ย เจ๋งสุดๆไปเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เจ๊แมน เหนื่อยหน่อยนะคะพี่ๆ วันนี้มีออเดอร์เข้ามาหลายที่เลย
ไม่หรอกค่ะ พวกพี่ไหว ถ้าเทียบกับน้อง ทั้งเรียนแล้วก็ทำงานด้วย น่าจะเหนื่อยกว่าพี่นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่มาอุดหนุนสบู่เชอรี่ รับรองว่าจะไม่ผิดหวังนะคะ
เชิญเลยค่ะทุกคน วันนี้สบู่สวีทโรสมาเปิดบูธเป็นกรณีพิเศษ มีทั้งแจกทั้งแถมเลยค่ะ
เอ๊ะ ทำไมถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ
เร่เข้ามาเลยค่ะ เข้ามากันเยอะๆ สบู่ของเราเนี่ยใช้หัวน้ำหอมอย่างดี ไม่ใช่สมุนไพรบ้านๆ เหมือนของใครแถวนี้นะคะ และในวันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่เข้ามาอุดหนุน และกดติดตามเพจของเรานะคะ แถมให้ฟรีไปเลย gift set หนึ่งชิ้นค่ะ และหนึ่งชิ้นที่ว่าเนี่ยคือหนึ่งกระเช้าใหญ่ ๆ เลยล่ะค่ะ เออคุณแม่ค้าคะ สบู่นี่หนูไม่เอาแล้วล่ะค่ะ นั่นสิ ข้างนอกทั้งแจกทั้งแถมขนาดนั้น
โอ้ยเห็นแล้วฉันปวดหัวแทน พอขายดีก็มีคนมาเป็นคู่แข่งปาดหน้าเค้กแบบนี้
เชิญเลยค่ะ สบู่สวีทโรสจำยี่ห้อแบรนด์นี้เอาไว้นะคะ
น้ำมันที่ไม่ร้อนทอดอะไรก็ไม่สุก ความพยายามที่ยังไม่เต็มที่ ก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะทำให้เรายังไม่สำเร็จ ถ้ากำลังเบื่อเบื่อเหงาเหงาๆมาเป็นสมาชิกใหม่ของหมู่บ้าน Lovely Sakura ได้เลยค่ะ ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ